นี่ขนมบ้าบิ่นย่างตลาดเก่า หน้ามินิบิ๊กซี นี่ดูนะคะกำลังนี่ กะเขากำลังทำอยู่นะคะ ก็คือจะบอกว่าบางกำลังปิ้งขนมบ้าบิ่นอยู่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะส่งให้กะเขาทำแผนกที่เป็นตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะใส่ในกล่องนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะคะ
คนยะลาหลายคนก็ไม่รู้จัก แล้วก็กำลัง
นี่บางกำลังเทขนมบ้าบิ่นอยู่นะคะ ขนมบ้าบิ่นก็จะใช้มะพร้าวอ่อนในการทำนะคะ
ความเป็นมาของบ้าบิ่นบ้าบิ่นเป็นขนมของโซนภาคกลางครับคนแรกที่คิดค้นก็เป็น คนชื่อป้าบิน ป้าบินแต่พอเขาเรียกกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็กลายเป็นบ้า บิ่นนั่นที่มาก็สมัยก่อน ถ้าบ้าบิ่นต้นตำรับเลยไม่ใช่แบบนี้ครับ มันจะเป็นมะพร้าวขูดล้วนแล้วก็อบบนอบล่างอะนะ แต่ว่าอันนี้สมัยใหม่แล้วเขาก็มาทำเป็นเตาโชว์สดๆแล้วอบบนอบล่างมันจะเป็นอบแห้งหมดเลย ก็จะมีความแบบ เคี้ยวนานๆเรียกว่าอะไร มันหนึบๆมันจะเคี้ยวนานแล้วก็จะมีกลิ่นก็จะใส่นมแมวอะไรด้วยกลิ่นนมแมวกลิ่นหอมนมแมวก็เป็นต้นตำรับ พอมาขายแรกๆก็ไม่มีคนรู้จักเลยครับ มีบางคนบางกลุ่มคนที่ว่าเขารู้จักเขาเคยกิน ส่วนใหญ่คนที่มากินแรกๆก็คือคนที่ว่าอยู่กรุงเทพ คนที่เคยอยู่กรุงเทพแล้วก็ มากลับมาบ้านแล้วก็พอเห็นขนมก็ซื้อ นะครับแล้วก็ ใช่ที่นี่ไม่มีขายอะไรไม่มีขายผมก็เริ่มขายตอนนั้นช่วงเดือนรอมฎอน ที่มาขายหน้าร้านจริงๆเลยช่วงรอมฎอน ก็มีกระแสตอบรับดี กระแสตอบรับดีมากได้ส่งนราธิวาสส่งทั่วเลย ต่างจังหวัดส่งทั่วเลย
และลูกค้าบอกรสชาติยังไงบ้าง
ลูกค้าก็ทำดีแล้วครับอร่อย ลูกค้ากระแสตอบรับดี หลายคนลูกค้าที่ทานเอาไป ที่ได้ทานก็ ว่าอร่อยครับ ก็กลับมาซื้อซ้ำ เพราะอะไรนะครับตอนช่วงก่อนผมกลับมาบ้านกลับมาอยู่บ้านมาช่วยแม่ช่วยพ่อที่ร้านข้าวมันไก่แล้วก็มาหาของขายเอง ช่วงก่อนหน้านี้จะขายขนมเป็นขนมโตเกียวพิซซ่า แล้วก็ ผมอยากทานแบบที่ว่าแหละบางอยากทานแล้วก็ลองทำกินดู ก็โอเคโอเคอยู่ประมาณหนึ่งก็แล้วก็ลองเอามาขายดู
บ้าบิ่นนะคะ จะเปิดตั้งแต่เวลาคือบ่าย 2นะคะ ถึง6 โมงเย็นนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะแอปมากัน ตอนนี้นะคะมากันมีแอปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากหาร้านอาหารฮาลาลทั่วประเทศนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปมากันได้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดทั้ง Android และ iOS ได้แล้วในวันนี้นะคะ สามารถหาร้านใกล้ตัวคุณได้แล้วค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้กำลังใจแอร์กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจ Makan Halal Guide กันด้วย และช่อง YouTube Makan Channel และก็มีช่อง TikTok IG กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตาม EP หน้านะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนนั้นฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบาย